V4 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพร ขิงพุทราจีน และเห็ดหูหนูดำ ดูแลร่างกายและหลอดเลือด โดยบริษัท JW Herbal จำกัด แถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการ พร้อมเผยความสำเร็จ 3 ปีกับการวิจัย และพัฒนาโครงการ การพัฒนาสารสกัดจากสมุนไพร 3 ชนิด จากพุทราจีน ขิง และเห็ดหูหนูดำ สำหรับการรักษาภาวะหลอดเลือดสมองตีบ โดยได้รับทุนวิจัยจากโครงการพัฒนาขีดความสามารถทางเทคโนโลยีและวิจัยของภาคเอกชนในพื้นที่ ด้วยความร่วมมือของอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และทีมเภสัชและแพทย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมด้วยนายคมสัน สุวรรณอัมพา อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากองทุน We Love เชียงใหม่ และผู้มีเกียรติเข้าร่วมงาน